สวัสดีครับ ร้าน LK Auto นะครับ สาขาพระราม 5 นะครับผมรีวิวเช่นเคยนะครับ กับงานติดตั้งนะครับผมชุดแต่งรอบคันนะฮะกับเจ้า Fortuner Leader ใหม่นะครับ 2022 นะครับผมตัวนี้มาในชุด LGD นะครับผมจากบริษัทเฟียนั่นเองนะครับผมเพิ่มเติมความสปอร์ตด้วยชายล่างนะครับ ที่เป็นสีดำเงานะครับ เพิ่มความดุดันนะครับ ในสไตล์Leader นั่นเองนะครับผม ตัวโลโก้ฝากระโปรงด้านหน้านะครับ โลโก้ฝากระโปรง Fortuner นะครับผมตัวนี้เพิ่มเติมให้รถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับผม แล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะครับ มาพร้อมกับตัวสเกิร์ตนะครับปลายท่อคู่ทรงสปอร์ตนะครับผมเป็นสีดำเงารอบคันนะครับ รับกับด้านหน้าอย่างสวยงามเลยทีเดียวนะครับผมตัวนี้ให้ความสปอร์ตนะครับ ดูดุดันลงตัวมากๆนะครับสำหรับชุดLGD ชุดนี้นะครับผมตัวนี้เป็นงานที่ fitting ได้ดีมากๆนะครับ อีกชุดหนึ่งเลยทีเดียวนะครับผมไม่ว่าจะเป็นจุดยึดนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องเจาะตัวรถแม้แต่จุดเดียวนะครับ ใช้เป็นจุดยึดเดิมในตัวรถ ทุกจุดนะครับผม และท่านใดที่ชอบชุดแต่งหล่อๆเนียนๆเนียบๆแบบนี้นะครับผมสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ LK Auto ของเราได้เลยนะครับผมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม LK ของเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ